เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA YZF R สิบห้า นะครับผมปี สองพันยี่สิบสาม นะ คันนี้เป็นสีใหม่ของปี ยี่สิบสาม เลยนะครับ ลูกค้าเลขไมล์หลักพันโลชุดสีสวยๆ กิ๊บๆแบบนี้เลยนะฮะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะครับผมนะ เครื่องเดิมนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี วี เอ นะ คันนี้ได้มาเป็นท่อเดิมนะครับผม เดิมๆทั้งคันครับลูกค้ารถสวยๆ พร้อมกับขี่ใช้งานเลย ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับลูกค้าใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะฮะ รถอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะฮะ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะฮะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆใสๆแบบนี้เลย เครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบนะฮะ สวยๆเลยนะครับผมโซ่สเตอร์สะอาดมากๆ ดอกยางหลังแน่นๆนะ คันนี้ได้มาเป็นท้ายเดิมนะ ร้านเราตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยครับลูกค้าไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะฮะ เลขไมล์หลักพันโลอีกแล้วครับผมเจ้าคันนี้นะ เลขไมล์นะฮะอยู่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อย โลเท่านั้นนะครับผมเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยดีกว่านะฮะ คันนี้เป็นท่อเดิมมาให้นะครับ อ่า สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับผมนะ ท่อนุ่มๆเลยอ่า ประมาณนี้เลยนะฮะ เจ้าคันนี้นะ ผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะลูกค้า ขายอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะ คันนี้นะฮะสามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะ ยอดดาวน์ยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลย คันนี้นะครับ มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะ ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย